ความรุนแรงของ AA ไปดูกับเพิ่ม AA Flak Panther วัด มาจ้ะครั้งนี้เราจะมายิงรถถังด้วย Flak Panther Let's go อันนี้จะใช้ Flak Panther ยิง AA นะครับผม Panther ยิง AA มันคือเรื่องแปลก แต่มันคือเรื่องจริง ที่ได้ถ่าย
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เสียงรถถังอย่างดังอ่ะพอคุณเล่นคุณจะรู้ว่ามันดังถ้าใส่หูฟัง ปรับแล้วเนี่ย ชนแม่ง แฟลตมันเคยช้าอยู่แล้วชนแม่ง ไปก็ช้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย เราจะมายิง Flak Panther ด้วยเราใช้ Panther ยิงรถถัง เอาฮะ น่าเป็นการบวกกัน Panzer ใช่ Panzer เล็กใช่ไหม พร้อมแล้วพร้อมจะบวกแล้ว เอา โอ้โหตายเลยเฮือ มันอยู่ในป่า มันอยู่ในป่า ยิงแบบไม่มีอะไรกัน
แล้วเราถือส้มมันวิ่งเราบอกว่าหยุดเดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
โอ้โหลูกกระท้อนอ่ะ ตายเลยเหรอ let's go go จุด A มีอะไรจุด B มีอะไรหรือเปล่าจุด B อะไรวะน่ะอะไรลอยไปวะน่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โหยิงโคตรต่ำ เฮ้ยอะไรแป๊บๆมีอะไรใช่ไหม ทันที เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน คุยกันได้ Panzer แม่งโอ้โหมีการ drift ด้วย Panzer Panzer เรา drift ใช่ Panzer หรือเปล่า ดิฟแซดผมไม่รู้นะ โดนโดน โดน
What the fuck? What the fuck was that?
โดน เฮ้ยเพื่อนตายเชี่ยผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย มันยิงก่อนหน้าไม่เข้ามันยิงก่อนหน้าแล้ว โอ้แม่งรัดคิวผมอะ จบละจบละเอ้ย อุ้ยระเบิด